เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมค่ะทางด้านของพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบราคามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองตกต่ำหลังจากที่เกษตรกรได้มีการโพสต์ขายออนไลน์เพียงกิโลกรัมละ10 บาทเบื้องต้นพบว่าเกษตรกรท่านนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ ทางด้านของท่านพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณอุบลรัตน์สินตระกูลพร้อมด้วยท่านนายอำเภอวังทองลงพื้นที่พบปะกับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองในพื้นที่บ้านหนองปรือตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีราคามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงโชคอนันต์ราคาตกต่ำโดยพบว่าในช่วงนี้ถือเป็นช่วงปลายฤดูกาลมะม่วงแล้วประกอบกับเกษตรกรไม่ได้ลงทะเบียนกับหน่วยงานราชการตามโครงการ แปลงใหญ่ทำให้พาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานเกษตรอำเภอวังทองไม่มีฐานข้อมูลและทุกปีที่ผ่านมาเกษตรกรกลุ่มนี้จะมีการรับซื้อมะม่วงจากภาคใต้แต่ปีนี้ประสบกับปัญหาเรื่องราคาน้ำมันที่แพงภาคใต้จึงไม่ได้ขึ้นมารับซื้อขณะที่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเป็นมะม่วงตกเกรดไม่ผ่านมาตรฐาน
ทางด้านของนางสาวสอนสิริวงศ์วนารัตน์กล่าวว่าค่ะขณะนี้มีมะม่วงตลาดที่ไม่ใช่เพื่อการส่งออกรอการขายประมาณ100ตันจึงโพสต์ขายทางออนไลน์ค่ะโดยมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองขายในราคากิโลกรัมละ10บาทส่วนมะม่วงโชคอนันต์โพสต์ขายกิโลกรัมละ1บาทแต่ยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อขณะที่ราคาตลาดมีตั้งแต่24บาท22บาท20บาทส่วนตกเกรดหรือว่าเกรด C อยู่ที่ราคา 8-10 บาทค่ะและหลังจากที่โพสต์ขายออกไปในวันนี้มีทั้งภาครัฐและเอกชนติดต่อเข้ามาขอซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองจำนวน50กิโลกรัมบ้างและจำนวน100กิโลกรัมบ้างค่ะส่วนมะม่วงโชคอนันต์จำนวน4ตันที่โพสต์ขายในราคากิโลกรัมละ1บาทนั้นยังไม่มีใครมารับซื้อแต่อย่างใดค่ะ
ท่านพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะยังได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวอีกนะคะว่าหากเทียบกับปีที่ผ่านมามะม่วงตกเกตจะอยู่ที่ราคา 4-5 บาทเท่านั้นตอนนี้ถือว่าราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามการที่มีข่าวออกมาว่ามะม่วงพิษณุโลกกิโลกรัมละ2 บาทจึงถือเป็นการทำลายการแข่งขันในระบบตลาดและอีกไม่เกิน10 วันผลผลิตมะม่วงในจังหวัดพิษณุโลกก็จะหมดฤดูกาลแล้วเบื้องต้นได้แนะนำให้เกษตรกรนำมะม่วงไปจำหน่ายที่จุดรับซื้อบ้านวังทับไซอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรที่กำลังเปิดรับซื้อมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองในราคาที่เป็นธรรมกิโลกรัมละ 10-18 บาทมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองถือเป็นมะม่วงสายพันธุ์ยอดนิยมที่เน้นปลูกเพื่อการส่งออกซึ่งคุณสมบัติของมะม่วงเพื่อการส่งออกนั่นก็คือผิวของเขาต้องมีสีเหลืองนวลไม่มีรอยแมลงรูปร่างไม่ผิดทรงจากมะม่วงความแก่อยู่ที่ 90% มีการแบ่งออกเป็น 3 เกรดคุณผู้ชม เกรดแรกคือเกรด A มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง น้ำหนักประมาณ 300-600 กรัมต่อผล 1 กิโลกรัมอยู่ที่ประมาณ 2-3 ลูก ส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่น เกาหลี และประเทศจีน สำหรับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเกรด B น้ำหนักประมาณ 200 ถึง 299 กรัมต่อผล หรือ 4-5 ผลต่อ 1 กิโลกรัม ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือประเทศลาว มาเลเซีย และก็เวียดนาม สำหรับมะม่วงเกรด C นะคะ จะมีคุณลักษณะเนี่ยคล้ายกับเกรด B แต่ผิวของเกรด C นะคะ เขาจะมีรอยแมลงได้บ้างเล็กน้อย ราคาก็ขึ้นอยู่ตามเกณฑ์ของท้องตลาดแหละค่ะ และก็ช่วงเวลาที่ขายด้วยนะคะ